สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเปิดราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มมื้อนี้มีของดีราคาถูกนะครับผมงวดหลายครับพี่น้องมื้อนี้เต็มคอกเกือบ20 โตครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาอยู่ฟาร์มใดคอกใดฝาก FC ทุกท่านนะครับติดตามเรื่องเล่าในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันครับพี่น้องนะครับผู้อยากได้งัวงามๆหัวโล้นไปเลี้ยงแม่ลูกนะครับ CY 096งามๆก็มีครับพี่น้องนะครับ F1 นะครับผมเดี๋ยวติดตามนำกัน เดี๋ยวให้เจ้าของคอกเพิ่นแนะนำตัวจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับผม
แนะนำตัวได้ครับพ่อชื่อวางได้ก่อนครับ
ครับผมชื่อนายสมพรเยล่ำหรือว่าสสมพรฟาร์มเนาะครับตั้งอยู่ที่บ้านโคกสูงหมู่6ตำบลสะแกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับ
อำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
มื้อนี้ว่าสิเปิดราคางัวให้พี่น้องได้ชมได้จับจองนะครับ
ครับผม
ในราคาเกษตรกรที่จับต้องได้เนาะครับ
ครับผม
งัวงามๆลูกผสมเนาะครับผสม CYKF31 เจ้ากาเลตไว้หลายตัวเนาะครับหัวโลนก็มี
ครับผม
หมูเห็ดเขาก็มีเนาะครับงามๆเนาะครับเอาไปเลี้ยงใส่หญ้า ราคาแบบว่าเกษตรกรจับจ้องได้แล้วครับเพราะว่าปีนี้ฝนมันดีหญ้ามันหลายเอาไปเลี้ยงเอากำไรเฮ็ดหยังก็บ่คือดอกปุ๋ยมันแพงน้ำมันมันแพงเศรษฐกิจจังซี่ครับกลับมาเลี้ยงงัวพื้นบ้านคือพ่อแม่เฮาพาเลี้ยงดีกว่าผสมไปเรื่อยคัดพันธุ์ไปเรื่อยเนาะครับมันก็สิดีขึ้นสำหรับเกษตรกรชาวงัวเฮาเนาะครับ
ครับผม ครับผม เบอร์โทรคุณพ่อแต่ต้นคลิปฝากไว้จักหน่อยนะครับ 5 FC เบื้องแล้วอยากจะโทรมาได้งัวนำคุณพ่อไปเลี้ยงเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับ
085
085
7627
7627
502
502เด้อครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรของคุณพ่อสมพรนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งครูที่แรกนำกันนะครับผม
ครับผม
เอานางเอกของขอกมาให้พี่ให้น้องเบิ้งเลยครับพี่น้องนะครับอันนี้เป็น แม่ลูกนะครับผมแม่ F1 นะพี่น้องลูกเนี่ยจะเป็น F2 นะครับลูกที่ไหนคุณพ่อ
ลูกตัวที่แรก
ลูกตัวที่แรกครับลูกสาวพอใดครับอยู่น้ำแม่นี่
ครับ ลูกซี่ใบครับตัวนี้
ลูกสาว CY 096ครับพี่น้องนะครับ
อย่างงามเลย
ประมาณจักเดือนแล้วพ่อนี่
2 เดือนครับ2 เดือน
2 เดือนครับพี่น้องลูกสาว CY 096 ประมาณ2 เดือน
2 เดือนกว่าน้อยๆ
นะครับ เอาพี่น้องเบื้องหนังนะครับเบื้องไทยโจโก้อยู่พี่น้อง แม่เพิ่นนี่ผสมอีกไปพ่อ
ผสมแล้วครับได้ประมาณจัก10 กว่ามือแล้วครับ2 อาทิตย์เจ้ากาเลต KF68 นะครับ
10 กว่ามือนะพ่อเนาะ นะครับกาเลต
ผสมไว้แล้ว
KF68 ครับพี่น้องของวิไลฟาร์มนะครับตัวลูกสาวเป็นลูกของ CY 096
ยังไม่ทันได้ผ่านรอบนะครับตัวนี้
นะครับ รอบผ่านรอบนะพ่อเนาะ
ครับ
ผมเบิ่งใบนะพ่อผสมเมื่อวันที่23 มกราคม65ได้ครับพี่น้องนะครับกาเลต KF68 ใบหลอดครบครับพี่น้องอันนี้คืออยู่ในท้องแม่นะครับผมลูกสาวเป็นลูก
ครับ
CY 096นะครับใบมีครับพี่น้องอยู่อีกบ้านอีกหลังนึงนะครับเพิ่นบ่ได้เตรียมมานะครับอยู่ทางพุทธสงฆ์เนาะบ้าน
มีครบมีครบ ครับ
นะครับเอาคู่นี้ฟังราคาเปิดได้พ่อหลายปานใดครับ
คู่นี้เปิดไว้17ครับ
100,000กับอีก70,000ครับพี่น้อง
ครับ
170,000 ประกันส่วนสูงแม่ร้อยเท่าไรครับ
เปิดไว้บ่ แพงหรอกครับ 145ครับ
145บวกด้วยพี่น้อง F1 นะครับแม่
บวกครับตัวนี้ งามครับงามงัวเชียงเลี้ยงง่ายครับตัวนี้
เอานะครับผมจด
เอาไป
ใบ F ก็มีนะพ่อเนาะ
มีครับ
F1 นะครับผม เบิ้งลูกสาวงามๆพี่น้องนะครับแต่ลูกกับคุ้มแล้วพี่น้องเบิ้งให้เบิ้งโครงสร้างลูกนะครับผม
ลูกชื่อว่าย
CY 096นะครับ
หนังย่นหนังย่น
เบิ้งสีลูกครับพี่น้อง <laughs> อะไรขอกล้องกันเร็วลูกเร็วดูนะครับพี่น้อง เอา170,000นะพ่อเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับผมอยากได้นำคุณพ่อเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ
ต่อรองได้ 100กิโลก็ส่งฟรีแหละครับ100 กิโลในราคานี้ครับ
100 กิโลเพิ่นสิส่งให้ฟรีนะครับพี่น้องลูก CY 096เอาโทรมาก่อนได้ก่อนครับคู่ที่แรกนะครับผมสำหรับผู้ติดตามพันธุกรรมเจ้า CY 096ในท้องแม่ก็ถือว่าเป็นพอที่กระแสมาแรงที่สุดในช่วงนี้เจ้ากาเลต KF68 ครับพี่น้องในท้องเดี๋ยวรอผ่านรอบผสมนะครับผม23 พฤษภาคม 65นะพ่อเนาะ
ครับ
เอาคู่ที่แรกผ่านไปครับพี่น้องเดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับเดี๋ยวยาไปเบิ้งคู่ต่อไป นะครับคู่นี้100กิโลส่งฟรีด้วยครับพี่น้อง
ครับผมครับผมส่งฟรี
บรรยากาศก็
ให้เกษตรกรได้เอาไปเลี้ยงใส่หญ้า
คอกเพื่อนเรือ เดี๋ยวพาไปเบิ้งคู่แม่ลูกคู่ใหญ่ครับพี่น้อง เปิดหัวมาพาเบิ้งที่เด็ดเลยพี่น้องนะครับแม่ลูกโตผู้ นะครับ แม่สูงใหญ่ครับแม่โบด นะครับแม่นี่ผสมพอได้ไหมพ่อ
ผสมเจ้าซี่ไหวครับ
CY 096วันที่เท่าไรพ่อมือผสม
แมน วันที่เท่าไรตาบ่ค่อยเห็นลุงเจ้าเบิ้งเห็นเนี่ย
มานะครับผม9 มกราคม 65ครับพี่น้องตัวนี้ประกันทองด้วยครับพี่น้องเป็นทองที่ใดครับพ่ออยู่ในทอง
ท้องตัวที่3ครับ
ทองโตที่3อยู่ในทองอันลูกไส้เพิ่นกำลังกินอาหารอยู่ฟังน้ำพุ่นนะครับผม
พี่ไส้มันขายไปแล้วโลเคฟ31
พี่ไส้เนี่ยเป็นลูก KF31 เนาะนะครับเอาแตะวาตั
ขายไปได้อาทิตย์กว่าๆนี่แหละ
วน้องนี่เป็นลูกพ่อหลอดคือโค้มโต
โค้มโตครับตัวนี้
ตัวน้องนี่โค้มโตเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวนี้ตรวจท้องไว้พ่อแม่นี่
ยังไม่ได้ตรวจอยู่
CY 096น่าจะประกันท้องเลยเนาะผสมเก่ามกรา
ประกันได้ครับประกันให้ครับประกันให้ราคานี่
65นะครับผมประกันส่วนสูงที่ร้อยเท่าไรก็พ่อ
150บวกแล้วตัวนี้
150บวกนะครับ
ครับ
เอาไล่ลูกมาออกมาได้พ่อเอาลูกมาหาแม่นะครับเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ้งคู่กัน นะครับเป็นแม่ลูกตัวผู้ด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นให้พ่อเราไล่มาเบิ้งนะครับลูกประมาณจักเดือนแล้วพ่อ
6 เดือนแล้วครับตัวนี้
ลูก 6 เดือนนะครับผมเป็นลูกตัวผู้อายุ6 เดือนครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งลูกเพิ่น
แดงยิงคืงเลย
แม่นี่ผมมีตำหนิตรงไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับไม่มีตำหนิไม่มีหยังรับประกันให้ทุกอย่างครับตัวนี้
พี่น้องนะครับง่ามปานเลือดลอยนะครับแม่เพิ่น โบดนะครับ ครบเครื่องนะครับหัวนม4หัวนะครับหางเง่า
หนังหนาขาใหญ่
นะครับหนังหนาขาใหญ่ง่ามปานเลือดลอยพี่น้องคู่นี้ฟังราคาเปิดได้พ่อคู่นี้แม่ลูกคู่แม่ติดทองอีก5 เดือนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หลายเป็นไหนพ่อราคาเปิดบัดนี้
เปิดไว้15ครับตัวนี้
แสนกับอีก50,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้
แสนกับอีก 50,000
100 กิโลส่งฟรีครับตัวนี้
100 กิโลส่งฟรี นะครับคู่ที่2ผ่านไปพี่น้องอันนี้ลูกเฮ็ดเขาไปครับ
ยังมันได้เห็ดมันบ่ออกหรอกผมว่าเพราะว่าแม่นหัวโลน
แม่เป็นโล้นธรรมชาติป่ะพ่อ
แม่นครับ
แม่เป็นพันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติเด้อครับพี่น้องนะครับให้ลูก
งัวหูงัว เลี้ยงง่ายตัวนี้
งามครับพี่น้อง
เชี่ยง
แม่นี่สำหรับผู้มักพันธุกรรมเจ้า CY096 นะครับในท้องนะครับขันไผสนใจเพิ่งกาสิตรวจให้ท้องให้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะตรวจท้องให้
ครับ ทับที่ไว้
เอาโคมต่อไปเอาโคมได้พ่อ
เอาแม่นี่ก็ได้ไม่เล่
เอาเดี๋ยวเบิ้งตัด บามันมาตัดชาโลเล่จักหน่อยครับพี่น้องนะครับบามันมาตัดชาโลเล่จักหน่อยนะครับเอาขันรายการนะครับผมแม่ลูกชาโลเล่เป็นลูกตัวเมียนะครับเอามาขันรายการจักหน่อยนะครับ สำหรับสายเนื้อสายขุนนะครับชาโลเล่นะครับเดี๋ยวให้พ่อเพิ่นพาเขาไปเบิ้ง เอาแม่ลูกชาโลเล่ครับพี่น้อง นะครับลูกที่ไหนล่ะครับพ่ออยู่นั่นแม่นี่
ตัวนี้มันลูกที่สาม
ลูกที่3นะครับ
ครับในท้องครับบ้านเดี๋ยวทับอยู่
แม่ปิดประตูให้ได้แม่ เอาลูกที่3ประมาณจะเดือนแล้วครับลูกสาวเพื่อนนี่
ลูกที่สามนี่ ประมาณ6 เดือน6 เดือนมันออกความแล้วตัว
เป็นลูกบามันหรือลูกหยัง
ลูกของเงิน CY 074
CY074 นะครับเป็นบรามันเด้อพี่น้องพอเพิ่นเป็นบรามัน
นี่
CY074 ของที่เจเก่าฟาร์มนะครับผมแม่เป็นชาลูเล่ลูกออกมาเป็นมันเล่ครับพี่น้อง
มันเล่
งามครับพี่น้องถูใหญ่ๆนะครับ
หนังหนากระดูกไง
บ่ได้เฮ็ดเขาเลยนะพ่อเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเขา
บ่ได้เฮ็ดเขาครับพี่น้องนะครับโล่นธรรมชาติเลย
ครับ
นะครับแม่ท้องอีกไปพ่อบานนี้
ยังไม่ได้ทับอยู่
บ่ได้ทับเนาะ
ยังไม่ได้ขึ้น
แม่กับลำเยาวลูกที่ไหนก็ครับอยู่นะแม่นี่
นี่ลูกที่สาม
ลูกที่3ฟังราคาเปิดคู่นี้นะครับหลายไปไหนครับ
เปิดไป70,000ครับตัวนี้
70,000นะครับผมเอานะครับ70,000นะพี่น้องนะครับ
ครับ
แม่สูงอยู่ประมาณ140บวก
ครับ
ลำยาวครับพี่น้องลูกเป็นมันเล่ตัวเมียงามๆเลยนะครับผม70,000นะครับโทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องคู่นี้เป็นราคาที่หาไว้ในตลาดนะพี่น้องย่างเข้าตลาดคู่นี้นี่
ลูก เอาแต่ลูกกับคุ้มแล้วตัวนี้
ผมว่าย่างอยู่ในตลาดเนี่ยบ่หลุด8กว่าครับพี่น้องนะครับผมคู่นี้นะครับผม
ลูกมันคุ้มแล้ว
อย่าแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องเอาไปใส่บามันปรับอีกสั้นหนึ่งหน่อขึ้นแน่นอน
ครับ
นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งคู่ต่อไปนะครับผมอีกคู่ต่อไปกับแม่ใส่ใหญ่เลยพี่น้องนะครับแต่เป็นลูกตัวผู้คือกันนะครับอันนี้เป็นคู่แม่ลูกพึ่งคลอดนะครับคลอดได้จักมือแล้วพ่อ
ได้ประมาณ10 มื้อนี่แหละ
คลอดได้ประมาณ10 มือนะครับผมเป็นลูกไส้ด้วยครับพี่น้องนะครับลูกไส้พ่อไหนครับนี่
ลูกไส้ ซีไว้ครับ
CY096
แมนครับนี่ซีไว้
แม่ 155บวกครับพี่น้องลูกที่ไหนครับ
ตัวนี้ลูกที่สอง
ลูกที่2นะครับแม่หัวโลนธรรมชาติครับพี่น้อง
หัวโลธรรมชาติ
หัวนมนมงามครับพี่น้องคอขาหลังก็ดีนะครับแม่เพิ่นเรื่องโค้งสร้างดีนะครับท้องนาเอาไปใส่แยกเพศเอาครับพี่น้องนะครับ
ลูกแรกมันขายไป
อันนี้ก็ได้ นะครับลูกตัวผู้ไปเฮ็ดพอพันธุ์ไหนเลยครับแม่โค้งสร้างไงเป็นนี่นะครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องในเรื่องของกระดูกโค้งสร้างนะครับผมไผอยากได้ผู้น้อยไปถ่ายเฮ็ดพอพันธุ์แม่เพิ่นท้องนาก็ใส่แยกเพศโอ้เด็ดเลยฟังราคาเปิดนะพ่อคู่นี่
หูพ่วมเลี้ยงง่ายเคียง ตัวนี้เปิดไป15ครับ
เปิดไว้150,000นะครับเอาตัวแม่เพิ่นเป็นลูกพ่อใดหูสายแม่เพิ่นบ่
ตัวแม่นี่ผมบ่ฮู้ผมซื้อมาไหมครับเขาเลยบ่ฮู้
ซื้อมาเลี้ยงเนาะบ่หูสายแม่นะครับผม
ซื้อมาเลี้ยง ซื้อมาแต่ดนแล้ว
เอานะครับ150,000ครับพี่น้องลูกตัวผู้ CY096นะพ่อเนาะ
ครับ
นะครับงาม แม่ประกันส่วนสูงผมว่า155บ่อยู่พี่น้องนะครับสูงใหญ่นะครับผมจะ
ส่งฟรี100 กิโลครับ
เอากับตัวเท่านี่ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวเท่าขึ้นไปอีกครับพี่น้อง
แม่นสูงกว่าใหญ่กว่าโครงสร้างไง
นะครับใหญ่กว่าตัวเท่านะครับ 150,000ครับพี่น้องคู่นี้มาเบิ่งตัวจริงก่อนเด้อครับพี่น้องนะครับอันนี้ที่เห็นก็คือมีแผลห้อยเป็น lumpy skin เนาะพ่อเนาะ
หายแล้วครับให้วัคซีน
หายจักปีแล้วพ่อ
เรียบร้อย ปีนึงแล้วครับ
ปีนึงอะเนาะแผลหายปีนึงแล้วนะครับก็คือ
ครับ ปีนึงแล้ว ก็ให้วัคซีนไว้เบิดทุกตัวงวดในคอกให้ยา
ง่วยเจ้าของนี่พี่
ถูกตาม
พ่อให้วัคซีนไปจักรอบแล้ว
สูตรของปศุสัตว์เลยครับให้ไปแล้วครับวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
อ๋อให้วัคซีนไปเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับเอาสำหรับผู้สนใจก็ทักทายเพิ่นมาได้เด้อครับพี่น้องคู่นี้150,000นะครับผมยังต่อรองได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เบิดไปพ่อคู่แม่ลูก
ยังอยู่
เอาเลยอีกคู่หนึ่งเนาะพ่อเนาะเอาสำหรับผู้มักงัวขาวนะครับ ขาวงามขาวนวลนะครับผมต้องคู่นี้ครับพี่น้องเดี๋ยวเขาไปเบิ้งน้ำกัน เพิ่นแยกเป็นล็อกๆไปเลยครับพี่น้องการบริหารจัดการคอกเป็นเฮ็ดดีนะครับผมถือว่าเป็นสัดส่วน อันนี้เป็นคู่แม่ลูกนะครับ
เจ้าหลุนเจ้าหลุน
แม่กับโล่นธรรมชาติเนาะพ่อเนาะหรือเฮ็ดเขาโอเฮ็ดเขานะครับผมแม่สูงอยู่ประมาณ140 นะครับแม่นี่
เฮ็ดเขาครับเฮ็ดเขาตัวนี้ ครับประมาณนี้แหละ
ลูกที่ไหนครับอยู่น้ำแม่นี่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองดึงยางมาทางพี่นะพ่อดึงคนยางมาทางหน้าพี่จังน้อยนะ
เอาลงมา
เร็วยางไปเลยลูกเร็ว เดินเดินหน่อยลูกเร็ว ครับโอเคครับผม ลูกตัวที่สองนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ้งลูกสาวเพิ่น
ตัวที่แรกมันเป็นลั่นปีตาย
ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นลัมปีตายเนาะพ่อเนาะ
แมนลูกของซีวายตัวนั้น
นะครับอันนี้ ลูกสาวพ่อใดครับนี่
อันนี้ลูกสาวเคฟ31 มีใบมีหลอดพร้อม
ลูกสาว KF31 มีใบมีหลอดประมาณจะมือแล้วพ่อ
ตัวนี้
คลอดเดือน
ประมาณ ยังมันหอดเฮ้อตัวนี้ประมาณจักเดือนรับมือก็คืองอขอดตัวนี้10 กว่ามือนี่ล่ะ12 มือตัวนี้
12 มือเนาะพ่อเนาะคลอดได้12
ครับ
มือเป็นลูก KF31 เนาะพ่อเนาะ
ครับลูกเคฟ 31
เป็นลูก KF31 ด้วยครับพี่น้อง
ตัวนี้มันให้ลูกดีลูกแรกก็งาม งาม
ครับ
ย่างคักเลย
เอานะครับผม ลูกงามๆแม่140ครับพี่น้องนะครับ
เลี้ยงง่ายเชี่ยง
นมกับสมบูรณ์ดีนะครับคู่แม่ลูกคู่นี้เปิดร้านไปไหนเนาะครับ
เปิดไป100,000ครับตัวนี้
แสนถวนเนาะพ่อเนาะแม่ขาว
ลูกผสมบามัน
ลูกแดงเป็นลูกผสมบรามันตัวนี้ไม่ได้จด F ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ไม่ได้จด
บ่ได้จด
F
บ่ได้ตีเบอร์ญาติมันเจ็บ
เอานะครับผมงัวอยู่คอกนี่ของพ่อมีตีเบอร์อยู่แค่คู่ที่แรกป่ะพ่อ
ครับ
คู่ที่แรกนะครับผม
ตัวนี้เอามาจาก
แสนถวนด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้แสนถวนเลือดสูงนะตัวนี้เนาะเป็นลูก
ครับเอามาจากจังหวัดกาญตัวนี้
เอามาแต่เป็นแม่พันธุ์มาจากกาญจนบุรีเนาะพ่อเนาะ
ครับซื้อมาแต่น้อยๆเลย ขอซื้อน้ำเขาอยากเลี้ยงงัว
เบิ่งถ่ายนะครับผมซื้อมาแต่เป็นสาวหน่อยพุ่นเนาะพ่อเนาะอันนี้เบิ้งลูกเพิ่น ให้ลูกก็ดีครับพี่น้อง KF31 นะครับคู่นี้
หนาเลี้ยงนาเลี้ยงงัวตัวนี้
แสนถวนๆนะครับผมอันนี้ราคาห้องจะต้องมาต่อเอาด้วยพี่น้องนะครับใครต่อได้หลายก็ลงได้อีกนะครับพ่อเพิ่น
ครับต่อรองกันได้ หนาข้อกับว่ากันอีกอย่างหนึ่งเนาะครับ
ใจดีแล้วพ่อเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งโคมใหญ่ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งโคมใหญ่นะครับผมเป็นโคมคู่แม่ลูกนะครับผม ใส่ใหญ่เลยพี่น้องคู่นี้ก็ถือว่า ซื้อ2ได้3นะครับใส่ใหญ่ๆเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับล็อกนี่เดี๋ยวมาเบิ่งคู่แม่ลูกนะครับผมเป็นคู่แม่ลูกใส่ใหญ่นะครับลูกสาวใหญ่เป็นสาวแล้วพี่น้อง
แดงจนแสบตา
นะครับผม แดงแป๊ดเลยพี่น้องลูกเพิ่นลูกสาวพ่อใดเด้ครับอยู่น้ำแม่นี่
ก็ว่าลูกกันซี่ใบ
ลูก CY096
ครับ
งามเลยครับพี่น้องตัวนี้กระดูกเนื้อหนังแข้งขาใหญ่ดีพี่น้อง นะครับส่วนสูงขึ้นไป145ได้ครับส่วนสูงแม่นี่ นะครับ CY096 แม่สาวอายุประมาณฮอด14 เดือน15 เดือนไป
ได้16 เดือนแล้วครับ
16 เดือนนะครับผม
มันเริ่มสิขึ้นแล้ว
นะครับเริ่มจะเป็นสัตว์แล้วเนาะ
ครับ
อันนี้แม่เพิ่นเด้อพี่น้องอันนี้แม่เพิ่น
แม่เพิ่นท้อง
แม่ติดท้องไปครับ
ท้องแล้วใกล้สิออกละอีกบ่เกิน3 เดือน
แม่ท้องจะคลอดแล้วครับพี่น้องประมาณจักเดือนแล้วพ่อ
มันประมาณ7 เดือนแล้ว
ประมาณ7 เดือนนะครับกับพ่อใดครับบาทที่นี่
ไอ้พ่อเขาเอามาทับให้พ่อในบ้านนี่แหละ
เอานะครับผม เป็นทอผสมจริงป่ะพ่อ
แม่นผสมจริง
เป็นผสมโตนะครับแม่เป็นผสมโตด้วยครับพี่น้อง แม่เพิ่นประกันท้องได้ไปบัดนี้
ประกันท้องให้คือกันครับตัวนี้
ประกันท้องให้คือกันเนาะแม่นี่เนาะไผบ่แน่ใจก็ตรวจให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องแม่นี่ก็อยู่เกือบ150นะครับผมแม่เพิ่นสูงประมาณ150เนาะพ่อเนาะฮอดอยู่เด้เนาะ
ได้อยู่ 150
เอาในท้องนี่เป็นลูกตัวที่ใดพ่อ
ในท้องตัวที่2นี่ตัวที่แรก
ตัวที่ 2นะครับในท้องนี่เป็นลูกตัวที่2ฟังราคาเปิดได้ครับที่นี่แม่ลูกคู่นี่เปิดหลายไปได้เนาะพ่อ
เปิดไว้11ครับคู่นี่
เปิดไว้เท่าไรก็พ่อ
11 หมื่น 110,000 โอ้ย 200,000
200,000กับอีก
โอ้ผิด
10,000นะครับผม เปิดไว้200,000กับอีก10,000ด้วยครับพี่น้องนะครับผมคันแยกได้พ่อบานนี้
แยกนี่ บ่อยากแยกหรอกอยากให้มันไปน้ำกัน
อยากไปให้ยกคู่พ่อไผสิแยกมาคุยเอาหน้าคอกได้พี่น้อง
แม่นเพราะว่า แต่ว่าคุยกันได้แยก
นะครับ พ่อเล่าว่าให้กดเครื่องขี้เลขแยกอยู่นะครับผมตอนนี้ยังคิดบ่ออกว่าสิแยกจังไดนะครับ
จะสิแยกจังไหนมัน
ใจอยากให้เอาไปทั้งครูทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละเพราะว่าแม่ก็ท้องแล้ว
แต่ว่าลูกมัน หนังหนาขาใหญ่ดี
เอาครับพ่อผสมบามันนี่เนาะ
บามัน
เป็นบามันผสมจริงนะครับผม
ผสมจริง
แม่โอ้ลำยาวดีพี่น้องถือว่าให้ลูกเด็ดนะครับพี่น้องแม่นี่
งามอยู่ หูคว่ำ
เอา200,000นะครับกับอีก10,000 ต่อรองได้นะครับ
ครับ ต่อรอง หนาคอคุยกันได้เนาะครับ
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งผู้อนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้อง
พอพัน
นะครับ
เก็บไว้เป็นพอพันคุ้มฝูงได้
ตัวนี้คือ นะครับ มีแผลเคยเป็น lumpy skin ด้วยครับพี่น้อง
ลั่นปีเป็นมาแล้วปีนึงเศร้าละหายแล้วให้วัคซีนครบหมดแล้ว
เป็นมาแล้วปีนึงแล้วเนาะแต่ช่วงหลังพ่อในคอกพ่อก็เลยลง
ครับ
lumpy ให้เบิดเลย
แมนครับ
ลงวัคซีน lumpy ให้เบิดอายุจักปีแล้วครับตัวนี้
ตัวนี้ได้16 เดือนเท่ากันครับ
16 เดือนนะครับลูกชายพ่อไหนครับ
มันรุ่นเดียวกัน ไอ้ KF31 พอมัน
ลูก KF31 ครับพี่น้องนะครับเอาหน้าขึ้นนะพ่อยกหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับ ยกหน้าขึ้นลอยๆแล้วลูกเร็ว
อ้าว
ลูกไส้ KF31 ครับพี่น้องลูกไส้ KF31 ครับประมาณ2 ปีเนาะพ่อเนาะ
บ้านทอด
KF3 ประมาณเท่าไหร่ครับ
16 เดือนตัวนี้
16 เดือนนะครับเอา16 เดือน
ประมาณเรื่องมาแต่น้อยๆพุ่น
นะครับไข่นะครับผม2 ใบเสมอกันดีพี่น้องนะครับไข่
ขาคอดำไข่หำดำ
เอา มีแค่แผลห้อยเป็น lumpy skin เนาะพ่อเนาะ
หูดำ ครับ
เปิดร้านไปได้ครับภูนี่
ตัวนี้เปิดไว้55,000ครับ
50,000กับอีก5,000ครับพี่น้องนะครับเป็น
ครับผม
พอพันได้เด้อครับพี่น้อง50,000กับอีก 5,000บาทนะครับ
สำหรับเสือไปเป็น
สำหรับผู้
พอพันธุ์ในฝูงได้เลยครับตัวนี้
ไปคุ้มฝูงไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นใหญ่เป็นไหนพ่อเห็นแม่เพิ่นบ่
แม่เพิ่นก็สูง145ครับ
แม่145บวกเนาะพ่อเนาะ
ขายแม่นไปแล้ว
เอานะครับขายแม่มันไปแล้ว นะครับเอาเดี๋ยวมาเบิ่ง3ตัวสุดท้ายครับพี่น้องในส่วนของงัวสำหรับผู้อยากได้ควายเดี๋ยวถ่ายคลิปพาไปเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวพาเด็กไปเบิ่งควายนะครับผม คู่แม่ลูกนะครับแม่ขาวลูกผู้เนาะพ่อเนาะ
บะมัน
นะครับลูกเป็นตัวผู้ ครับแม่ประมาณ140บวกครับพี่น้องลูกตัวที่ไหนครับอยู่น้ำแม่นี่
ครับ ลูกตัวที่3ครับตัวนี้
ลูกตัวที่3นะครับเป็นลูกผู้น้อยนะครับประมาณจักเดือนละพ่อ
ผู้น้อย3 เดือนกว่าแล้วครับ
3 เดือนกว่าๆได้ครับพี่น้อง3 เดือนกว่าๆนะครับคู่แม่ลูก นะครับคู่นี้ แม่ทับอีกไหมพ่อ
ยังมันได้ทับอยู่
มาได้ทับเนาะเปิดร้านไปไหนครับคู่นี้
ตัวนี้เปิดไว้70,000ครับ
70,000คือกันนะครับพี่น้องคู่นี้ก็70,000นะครับแม่เป็นบรามันเด้อครับพี่น้องแม่เป็นบรามันอันตัวเล่นี่เปิดแล้วพ่อเล่น้อยนี่
ตัวเล่บ่ได้เปิดหรอกครับงัวเอามาไว้
ไม่ได้เปิดเนาะอันนี้งวด
กินหญ้าเศษน้ำเขา
เอานะครับผมอันนี้ เอากุมันในคอก
ครับเจ้าขุนทองไว้แต่กิน
นะครับอันนี้คุณแม่เพิ่นฮักเจ้าขุนทองนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งควายครับพี่น้องนะครับมีควายฝูงหนึ่งเพิ่นสิเปิดนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งราคาควายน้ำกันนะครับผม
เก็บไว้แต่กินหญ้า ครับ ครับครับ
เอาเดี๋ยวมาเบิ้งควายครับพี่น้องมื้อนี้มีหลายตัวด้วยนะครับควายทั้งหมดจักตัวพ่อ
10 กว่าตัว12 ตัวครับ
12 ตัวนะครับผมเดี๋ยวมาฟังนะครับสามแม่ลูกสักก้อนครับพี่น้องนะครับผมแม่ใหญ่ๆกับ
นี่สามแม่ลูกนี่
ลูกเพิ่น อันนี้ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้นะพ่อเนาะ
ครับผมลูกตัวแรกเป็นตัวผู้
ลูกแรกเป็นตัวผู้นะครับผม อันนี้ลูกแรกเพิ่นเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องอันนี้ลูกแรก
นี่ลูกแรก
นะครับอันนั้นแม่เพิ่นแล้วก็ลูกสาว
ลูกสาว
พ่อไหนครับ
ลูกสาวพ่ออยู่น้ำบ้านนะครับตัวนี้
เป็นผสมโตอยู่บ้านนี่เนาะ
ครับ
ประมาณจักเดือนละพ่อลูกสาวเพิ่นนี่
ประมาณ3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าๆนะครับผม3 เดือนกว่าๆนะครับลูกตัวที่ใดอยู่น้ำแม่นี่ครับพ่อ
ลูกตัวที่2
ตัวที่2แม่สูง100เท่าไดพ่อประมาณ
มัน130ครับ
30 บวกนะพ่อเนาะเกือบ33นะประมาณ3ผมตี30
ครับ
บวกไว้ก่อน
30 บวกแล้วครับ
ที่เหลือมาวัดแต่ละเมตรเอาครับพี่น้องสำหรับผู้อยากจะได้แต่ละเมตรชัดเจน
สำหรับผู้เสียเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับ
ขันมักน้ำพ่อเพิ่นอีหลี นะครับยก3คู่แม่ลูก3แม่ลูกนี่นะครับผมเนาะ
ครับ
นะครับน้องสาวกับลูกไส้แล้วก็แม่หลายไปไหนพ่อ
ตั้งไว้15ครับต่อรองได้
ตั้งไว้150,000ครับพี่น้องนะครับผม
มาคุยกันเอาหนาคอกครับ
ตั้งไว้ 150,000นะครับ ให้ลูกดีนะครับพี่น้องนะครับแม่นี่
งามหนา
ลูกงามหนาดีนะครับผม เบิ้งรอบตัวนะครับยางรอบตัวให้เลย นะครับ แม่กับบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิรับประกันให้ครับ
ประกันบ่มีตำหนินะครับผมเอา3ตัวผ่านไปแล้วเอาคู่ใดอีกครับพ่อ
รับประกันให้
เอาบักคูนี่เด้อพ่อ
<laughs> เอาบักผูก็ได้
บักคูนี่ไปทาคุ้มฝูงบอกคือเปิดอยู่
เปิดครับ
ภูก็เปิดเนาะเอาเบิ้งบักภูครับพี่น้องภูนี่เป็นควายไฮบริดนะพี่น้องไฮบริดก็คือมีเลือดของลูกผสม
ลูกผสม
นะครับลูกผสมมีมูล่ามีนะครับผมมีมูล่าประมาณจักเดือนแล้วข้ออายุเพิ่นน่ะ
2 ปี 3 เดือนตัวนี้
2 ปี 3 เดือนนะครับส่วนสูงตอนนี้ขึ้นไปประมาณเกือบ150
เกือบ150แล้วครับตอนนี้
เอาตี46 47เปิดไลฟ์ไปได้กับพ่อภูตัวนี้
เปิดไว้55ครับตัวนี้
50,000กับอีก5,000ครับพี่น้องลูกผสมมูล่านะครับผสมเป็นแล้วนะพ่อเนาะ
ได้แล้วครับมันทับแล้วครับแม่นั่น
ทับไว้แม่นึงแล้วนะพ่ออยู่คอกนี่เนาะ
ครับ
ลูกผสมมูล่านะครับผมเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งคู่แม่ลูกคู่นี่เดี๋ยวพ่อคู่ให้แม่นี่คู่นี่
คู่นี้ลูกมันบ่ต้องเปิดก็ได้
เอาคู่นี้พ่อได้เปิดเนาะเอาอันนี้ก็แม่ท้องมาพ่อแม่นี่
ท้อง
แม่นั่นก็ท้องนะครับเอาท้องสาวเอาตัวไหนอีกพ่อเปิดควายเกียกขี้ตมนะพี่น้องนะครับว่าได้อาบน้ำนะครับ
ไม่ได้อาบน้ำมันให้ผู้ใดมาไข่เพิ่นมาเบิ่งเอามันหลายตัวอยู่
มาเบิ่งงัวอยู่คอกเพิ่นแล้วก็เลยมาเบิ่งควายน้ำครับพี่น้อง
มันหลายตัว
เพิ่นว่ามีทั้งงัวทั้งควายมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นเปิดให้ฟังเบิดแล้วพี่น้องมาฮอดคอกแล้วสนใจก็มาเยี่ยมชมมาด้วยครับพี่น้องนะครับคอกอยู่นะครับ
บ้านโคกสูงตำบล
บ้านโคกสูงนะครับตำบลใดก็พ่อ
ตำบลสะแกอำเภอสตึกครับจังหวัด
ตำบลสะแกอำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์อันนี้เป็นคูแม่ลูกโตผูด้วยครับพี่น้องนะครับแม่ลูกโตผูลูกที่ใดล่ะครับแม่พ่อ
ลูกที่3
ลูกที่3เนาะแม่ทับอีกไหมพ่อ
แม่ทับใกล้สิออกแล้วอีก3 เดือนก็ออก
ทับพ่อใดครับพ่อ
ทับพ่อคุ้มฝูง
พ่อคุ้มฝูงอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ
ครับ
แม่นี่ก็130บวกเด้อพี่น้องนะครับ30บวกนะครับลูกเป็นลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
เอาเปิดร้านไปได้พ่อคู่นี่
ตัวนี้เปิดไว้65
65,000นะครับผม
มาหอดมาถึง
60,000กับอีก
ได้แล้วครับ
5,000นะครับเอาเบิดแล้วนะพ่อเนาะ
เอาทำนี่แหละมันตื่น
เอา <laughs> ที่เหลือก็จะเป็นสำหรับผู้มักแม่สาวท้องกับมีนะพ่อเนาะ
แม่นท้องแม่สาวกับมีแม่นั่นกับท้อง
ขอกพ่อแล้วก็เฮ็ดดีครับพี่น้องนะครับเอาถ่ายคลิปพ่อมาฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะพ่อ
ครับ
หามีผู้สนใจอยากจะโทรมาหาอยากมาได้งัวได้ควายทั้งคุณพ่อไปเลี้ยงนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
085ครับ
085
7627
7627
502ครับ
502
สมพรฟาร์มหรือว่าสอท่อหำเขาก็เอิ้นเนาะครับ
นะครับผม
อยู่หมู่6บ้านโคกสูงตำบลสะแกอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะครับ
นะครับผม
มากกับมาเนาะครับ
มีไลน์บ่พ่อมีไลน์บ่
มีอยู่ครับ
ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้บ่
ครับไลน์
ไลน์กับเบอร์โทรเบอร์นี้ add มาได้ครับพี่น้องนะครับสนใจนะครับสมพรฟาร์มครับพี่น้องนะครับสนใจก็มาเยี่ยมชมเพิ่นมักงัวหรือมักควาย
เนาะครับ
แบ่งทุกตัวเนาะพ่อ
แบ่งได้
รถก็หาให้เพิ่นได้เนาะ
ครับ
นะครับมาฮอดก็ฮอดฟาร์มรถได้อีกสำหรับผู้ไก่ละแวกนี้ก็มาเบิ่งเอามักงัวหรือมักควายนำพ่อเพิ่นมาเลี้ยงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับผมจากลาไปสำหรับนะครับผมสวัสดีครับ